ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา ปากข้าวสารพอเพียง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 ตำบลปากข้าวสาร อำเภอเมืองสระบุรี จังหวัดสระบุรี เจ้าของแปลง คือนางน้ำฝน วงษ์สิงห์ การทำโคกหนองนา ก็เพื่อพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ให้คนในชุมชนและผู้สนใจได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ และเป็นแบบอย่างในการสร้างความมั่นคงทางอาชีพและรายได้ที่ยั่งยืน จากการทำการเกษตรแบบผสมผสาน ด้วยการพัฒนาพื้นที่ในรูปแบบโคกหนองนา มีการดำเนินการกิจกรรมต่อเนื่อง ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา ปากข้าวสารพอเพียง มีการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ และส่งเสริมการเรียนรู้ดังนี้ 1. จัดกิจกรรมเอามื้อสามัคคี เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และถ่ายทอดองค์ความรู้ ในการพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ ในรูปแบบโคกหนองนา และการเรียนรู้ตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ ร่วมกับเครือข่าย โคกหนองนา อำเภอเมืองสระบุรี ให้แก่ประชาชนที่สนใจในพื้นที่หมู่บ้านและชุมชน และพื้นที่ใกล้เคียง มีการถ่ายทอดและฝึกปฏิบัติ ฐานเรียนรู้แซนวิชาปลา นอกจากนี้มีการพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ต่อเนื่อง ด้วยการปลูกป่า 3 อย่าง ประโยชน์ 4 อย่าง ปลูกพืชผักสวนครัวและไม้ผล กระบวนการขับเคลื่อน คือขับเคลื่อนการดำเนินงานการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ ร่วมกับเครือข่ายโคกหนองนา อำเภอเมืองสระบุรี และภาคีการพัฒนา 7 ภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง และปัจจัยความสำเร็จจากการดำเนินการคือ 1. ความต่อเนื่องในการดำเนินการของเจ้าของแปลง เมื่อเกิดปัญหาหรืออุปสรรคในการดำเนินโครงการเจ้าของแปลง ก็ได้มีการเร่งแก้ไขปัญหาทันที 2. การได้รับความร่วมมือร่วมใจจากภาคี เครือข่าย โคกหนองนา อำเภอเมืองสระบุรี เป็นพื้นที่แบ่งปันองค์ความรู้ต่างๆ ให้กับสมาชิกด้วยกันอย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จ ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา ปากข้าวสารพอเพียง ปัจจุบันเป็นหนึ่งในศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา ในพื้นที่ของตำบล เป็นพื้นที่ที่มีการดำเนินงานเกี่ยวกับเกษตรกรรม ปลูกพืชผักไว้รับประทานและเหลือให้จำหน่าย ทำให้เกิดรายได้จากผลผลิตในแปลงทุกวัน โดยผลผลิตเหล่านั้นปลอดจากสารเคมี ทำให้ผู้บริโภคไม่ได้รับสารอันตรายเข้าสู่ร่างกาย อันนำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดี คนทำห่วงใย คนทานปลอดภัย สำหรับการพัฒนาต่อยอดนั้น เจ้าของแปลง นางน้ำฝนตั้งใจพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตามแนวทางการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ โคกหนองนา พัฒนาชุมชน ทางด้านการพัฒนาพื้นที่ เช่น การปลูกต้นไม้ทดแทนไม้ยืนต้นที่ตายจากการถูกน้ำท่วม การพัฒนาด้านองค์ความรู้ การพัฒนาด้านความร่วมมือกับเครือข่ายและภาคี การพัฒนาคุณภาพผลผลิตในแปลง และการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ นางน้ำฝน เจ้าของแปลงบอกว่า การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเจ้าของแปลงพื้นที่เรียนรู้เกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมของแต่ละแปลง ปัญหา อุปสรรค และแนวทางแก้ไข โดยยึดหลักการลงมือทำที่จริงจัง ทำในสิ่งสร้างความสุขในตนเอง จะทำให้สิ่งที่ลงมือทำเกิดผลสำเร็จได้แท้จริง